มาดูกล่องวัสดุ ที่ลูกค้าส่งมานะครับ อันเนี้ย ลูกค้าเขาส่ง ลิ้นปีกผีเสื้อมานะครับ เพื่อมาแปลงแวคคัมนะครับ เขาอาจจะเออ จะเบื่อไอชุดเฟืองนะครับ เฟืองที่อยู่ด้านใน นะครับ เฟืองที่อยู่ด้านในที่มันแตก หรือรอบไม่ชดเชยนะครับ เดี๋ยวมาแกะวัสดุกันนะครับ ว่า ของลูกค้าส่งมาเนี่ยอ่ะนี่นะดูดูกันจะๆนะลูกค้าส่งมาให้ผมนะครับ อันนี้ก็เพิ่งแกะเมื่อกี้นะ เพิ่งกรีดเมื่อกี้ เพิ่งกรีดก็ยังไม่ได้แกะ ลูกค้าอาจจะเบื่อก็มานะครับ ถ้าใคร ถ้าใครเบื่อแล้วรอบตัวเนี้ยมันไม่ชดเชย ก็ลองมาแปลงแวคคัมดูนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำให้ลูกค้า ทำแบบว่าจบๆก็จะแปลงให้แวคคัมให้ลูกค้านะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ e-car นะครับ ที่แก้กันไม่จบนะครับ ก็เกิดปัญหา นี่ครับลิ้นปีกผีเสื้อ ที่ลูกค้าส่งมาครับ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมแกะดูข้างในว่าชุดเฟือง ยังอยู่ไหมนะครับ
อ่ะอันนี้ก็ตัดจบเลยนะ ชุดเฟืองไม่ต้องกงต้องแกะดูแล้ว อันนี้ผมเจาะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจาะอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่แวคคัมเข้าไปแล้วนะครับ แวคคัมเป็น แวคคัมมือสองเก่าแท้จากเชียงกงนะ ไม่ใช่แวคคัมลาซาด้านะ อันนี้ผมจะทำให้ลูกค้าไปสองตัวนะครับ ขณะเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ก็หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หมุนพวงมาลัยหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็สายเส้นอ่ะเอาง่ายๆนะครับ สายเส้นของแอร์ ก็จะลงโครงรถนะครับ สายเส้นของเอ่อ ไปหน้าคลัตช์คอมแอร์หรือตรงไดเออร์นะครับ อันเนี้ยตรงไดเออร์กับสายกาวแค่นั้นนะครับ สายเส้นนี้ สายเส้นนี้ กับแวคคัมตัวนี้นะครับ จะเป็นของหมุนพวงมาลัยชดเชยนะครับ หมุนพวงมาลัยชดเชยก็จะเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับ ให้ให้ไปนะครับ แล้วก็อีกเส้นนึงนะครับ อีกเส้นนี้ก็คือเอ่อเอาไปต่อตรงไฟ on สวิตช์หรือที่ปัดตรงก้านปัดน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่รถกันนะครับ หลักการมันต่อยังไงนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ค่า พี พี เอส ใช้มิเตอร์วัดเอานะครับ ใช้มิเตอร์วัดเอาให้ได้ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า นะครับ ใช้มิเตอร์วัดเอานะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้แค่แตะๆเอานะครับ ที่เหลือก็ไปปรับจูนที่รถกันเอานะครับ ว่ารอบต่ำรอบสูงรอบค้างขนาดไหนนะครับผม ตอนเช้าไม่ต้องกลัวนะครับ warm ให้แน่นอนนะครับ อ่ะมาดูที่รถกันรถลูกค้าคันนี้ยังไม่มาเอานะครับ ก็เลยมาทำเป็นตัวต้นแบบกันให้ดูเลยนะครับ เป็นตัวต้นแบบ ลิ้นปีกผีเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไอสายปั๊ม power อย่างที่ผมบอกนะครับ เอาสวิตช์แรงดันจากตรงเนี้ยนะครับ ที่ผมทำไว้ให้นะครับ มันจะเป็นหางปลาแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลยเลยปุ๊บ แค่นี้เองนะครับ เสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะมีสายเส้นหนึ่ง ที่จะเข้าเอ่อการปัดน้ำฝน เวลา on สวิตช์ปุ๊บการที่ปัดน้ำฝน นะครับ หรือไฟ สิบสอง โวลต์จะมารอตรงนี้ต้อง on สวิตช์ก่อนนะ เวลาดับปุ๊บไฟก็ต้องดับด้วยนะครับ ลองหาวัดเอานะครับ น่าจะเป็นเส้นเอาเส้นแรกนะครับนะครับ เส้นแรกนะครับผม คันนี้ผมก็แปลง vacuum ให้ลูกค้าไปละเนี่ย vacuum นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ นี่ ปั๊มคลัตช์นะครับ เกียร์ธรรมดาคันนี้ก็คันนี้ก็ผมก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าส่งลิ้นปีกผีเสื้อมาให้ผมโมนะครับ ผมก็จะจัดให้นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูที่รถก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากแค่ แค่ลูกค้ามีพอเป็นช่างพอถอดได้นะครับ ก็ถอดลิ้นเนี่ยน็อตเบอร์สิบสองเนี่ย เนี่ยเบอร์สิบสองเนี่ยถอดออกถอดออกถอดออกนะครับ แล้วก็ใช้มิเตอร์วัดตั้งค่าเอานะครับ นะครับคันนี้ก็ตั้งอยู่ประมาณนี้เลย ผมวัดวัดเอ่อเจ็ดจุดห้านะครับ ก็จะตั้งดูมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครึ่งของครึ่งครึ่งครึ่งอะครับ แต่แนะนำใช้มิเตอร์วัดนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าตอนเช้ามันจะ warm ให้ไหมนะครับ หรือขณะตอนเครื่องเย็นนะครับ รับประกันว่าลูกกันต้องทำไปแล้วตอนเช้าต้องสตาร์ทติดง่าย แล้วรถก็ต้อง warm ขึ้นให้นะครับ น้ำเย็นเลยเนี่ยดู นะครับ น้ำเย็นนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะ ยังไม่มีแรงดันไม่มีอะไรเลยคันนี้ลูกค้า ยังไม่มีเวลามาเอานะครับ ผมก็เลยทำเป็นต้นแบบให้ดูกันนะครับ ทำเป็นต้นแบบนะครับ ให้ดูกันนะครับ เอ่อ ของแอร์นะครับ ของแอร์ ของแอร์ถ้าเอาให้ดีนะ ลูกค้าแต่ละคนนะครับ มันจะมี dryer อยู่เส้นนึงเป็นเส้นสีเขียวเดิมๆมันนะ เดิมๆของเขาเป็นเส้นสีเขียวนะครับ หรือ หงายปลั๊กเนี่ย หงายปลั๊กขึ้นมานะครับหงายปลั๊ก นะครับหงายปลั๊กขึ้นมา มันจะเป็นเส้นสีเขียวนะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะครับปลั๊กกิบล็อกตัวนี้ดูกันเอานะครับปลั๊กกิบล็อกตัวนี้ นะครับ สีเขียวนะครับ เอ่อถ้าเป็นเกียร์ออโต้รูลื่นอื่นๆ บางทีมันก็มีสามเส้นเรียงนะ เอาฝั่งซ้ายสุดนะครับหันปลั๊กนี้ขึ้นมานะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะคือคืออะไรคือเวลา เราเปิดแอร์ปุ๊บอะ เปิดแอร์ปุ๊บ หน้าคลัตช์ หน้าคลัตช์ มันยังไม่จับ ไฟมันวิ่งมาปุ๊บ รอบจะชดเชยก่อนวู้นะครับ แล้วคอมแอร์ทำตามตูดอีกทีนึง นะครับ นั่นคือเวลาช่วงที่เปิดอากาศ แวคคัมมันจะชดเชยขึ้นก่อนวู้นะครับแล้วก็คอมแอร์ทำตามอีกทีเพื่อไม่ให้มันกระชาก กระชากตึกลงมาแล้วก็รอบก็จะเด้งขึ้นไปนะครับอันนี้เรามาต่อตรงก่อนที่จะเข้าไดเออร์นะครับเส้นสีเขียวนะครับ ก็ประมาณนี้ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าใครพอเป็นช่างก็ส่งมาให้ผมนะครับ ผมคิดลูกค้าเนี้ยค่าแรงแวคคัมเก่าแท้จากเชียงกงนะครับเก่าแท้จากเชียงกงนะอันเนี้ย แล้วก็โมโมใต้ลิ้นปีกผีเสื้ออีกนะครับโมโมใต้ลิ้นปีกผีเสื้ออีก นะครับแล้วก็เวลาผมโม ผมต้องใช้ไดเป่านะครับว่าวาล์วไขขี้ผึ้งอ่ะมันหุบได้ไหมอะไรได้ไหมแล้วก็ไปจุ่มน้ำน้ำเย็นนะครับใช้ไดเป่าแล้วมันหุบได้ปกติก็โอเคก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ส่งลูกค้าได้รับประกันนะครับตอนเช้าหรือตอนเครื่องเย็นหรือน้ำเย็นนะครับรถต้องวอร์มเครื่องขึ้นให้นะครับถ้ารถมีอาการสะดุดสตาร์ทติดยากนู่นนี่คุณต้องไล่ระบบเครื่องยนต์ให้เป็นนะครับไล่ระบบเครื่องยนต์ให้เป็นอย่างเช่นแรงดันปั๊มติ๊กนะครับหัวฉีดตั้งวาล์วนะครับการจุดระเบิด หรือองศาของไฟนะครับไฟก็มีส่วนนะครับตั้งแก่เกินไปนี่สตาร์ทบางทีรอบเครื่องไม่นิ่งนะปลายท่อนี่ดังบุดบัดบุดบัดเพราะว่ามันจุดก่อนนะครับจุดก่อนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทคันนี้ให้ดูนะครับ คันนี้ลูกค้าเขายังไม่มีเวลามาเอาผมก็เลยมาจับ มาเป็นตัวต้นแบบให้ดูกันเลยนะครับ ใครมีปัญหานะครับ เรื่องรอบเดินเบา e-car นะครับ สี่ จี สิบห้า นะครับเครื่องหัวฉีดหรือใครจะมาแปลงแว็กเอ่อ เครื่องคาบูก็ได้นะครับเนี่ยอุณหภูมิยังเย็นเลย มันไม่ยอมกระดิกเลยนะเพราะน้ำมันเย็นไง นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ เอาแบตหมดอีก โอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับติดทีเดียวนะครับเมื่อกี้ดังต๊อกดังต๊อก เนี่ยตอนเช้าก็จะวอร์มเครื่องขึ้นให้เนี่ยเห็นไหม วอร์มเครื่องขึ้นให้ไปนู่นเลย เกือบพันห้าเลยนะเกือบพันห้าเลยก็ถือว่าปกตินะครับ ถ้ายิ่งอากาศเย็นๆจัดๆหรือฝนตกเนี่ยมันก็ยิ่งวอร์มขึ้นให้เพราะน้ำมันเย็นไงอากาศมันเย็นไงนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวรอดูอุณหภูมิขึ้นนะว่ารอบมันจะหล่นลงมาไหมนะครับเดี๋ยวรอสักพักนึงนะครับ อันนี้ก็จะได้สตาร์ทเครื่อง วอร์มเครื่องให้ลูกค้าไปในตัวด้วยนะครับ เห็นรอบเครื่องไหมนะครับรอบเครื่องหล่นลงมาแล้วนะครับ อุณหภูมิขึ้นไปเห็นไหม อุณหภูมิขึ้นไปรอบก็จะหล่นลงมาละเวลาผมหมุนพวงอะไรนะครับ รอบก็ต้องชดเชยให้นะครับนี่ รอบชดเชยนะครับ อาจจะตั้งเยอะไปหน่อยก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันปรับได้นะครับผมแวคคัมมันปรับได้นะครับ นี่ นะครับ ล้อตรงรอบก็จะหล่นลงมานะครับ เนี่ยรอบก็จะหล่นมาเหลือหนึ่งหนึ่งพันนะครับ เห็นไหม นะครับ หมุนพวงเอ่อเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ดูว่ารอบมันชดเชยให้ไหมนะครับ นี่ครับรอบว่าชดเชยขึ้นดีนะครับ จะไม่มีกระชากลงมา จะไม่มีกระชากลงมานะครับ จะไม่มีกระชากลงมาแล้วเด้งขึ้นนะครับ มีแต่จะเด้งขึ้นให้ดีนะครับ ปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์นะครับ รอบมันจะฟาดขึ้นไปเลยนะครับ ถ้ามันหนักจริงๆนะครับ ถ้าเราต่อแบบนั้นแล้วมันยังมีปัญหาก็ใส่กล่องหน่วงนะครับ มันก็มีอยู่สอง step ที่ผมจะทำให้ลูกค้านะครับผม นะครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือเหลือกินแล้วครับ กับเกียร์ธรรมดานะครับ หรือใครใส่เอ่อยางใหญ่นะครับ ยางใหญ่ล้อแม็กใหญ่นะครับ ก็ช่วยคุณได้นะครับ พวงมาลัยนี่จะเบาวิวเลยนะครับ พวงมาลัยนี่จะเบาดีมากเลยนะครับ นะครับ พวงมาลัยนี่จะเบาดีมาก ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ถือว่า โอเคเลยนะครับทำให้ลูกค้าไปหลายๆคัน ผมก็ถือว่าผ่านนะครับ หลายๆคัน ผมก็ต้อง ได้ลอง โอเค ขอจบรีวิวไว้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ อาการที่ไล่ระบบของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ใช่ว่า ไล่ รอบเดินเบาเดินเบาอย่างเดียว รอบเดินเบาคือตัวชดเชยนะครับ เครื่องยนต์เดินเบาดีไม่ดีก็อยู่ที่ตัวของเครื่องยนต์นะครับ อยู่ที่ตัวเครื่องยนต์ แล้วก็เรื่องรอบเดินเบามันก็สัมพันธ์กันด้วยนะครับ เราก็ต้องมาปรับจูนค่า พี พี เอส แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ นั่นแหละหลักการของมันของเครื่องยนต์ให้มันเดินเบาให้ได้นะ ตัวของเขาเองคือตัวของเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้เขาแบกภาระ แบกภาระคืออะไรเปิดแอร์นะครับ มันจะมีตัวชดเชยให้เราไหม หมุนพวงมาลัยอย่างเงี้ยครับ รถมันจะมีภาระ มีภาระเสร็จแล้วรถมันจะเดินเบาได้ไหม มันมีภาระเยอะแล้วนะครับ มีภาระเยอะก็คืออะไร ก็คือฉีดน้ำมันพอไหม วาล์ว วาล์วห่างไปไหม ยันไปไหม สายหัวเทียนขาดในไหมนะครับ สายหัวเทียนขาดในก็เคยเจอนะครับ สะดุดเวลาเปิดแอร์นะครับ เวลาเดินเบาค่อนข้างที่จะดีนะครับผม สายหัวเทียนก็เหมือนกัน หัวเทียนก็เหมือนกันนะครับ คอยจานจ่ายก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคอยไม่ดีมันก็จะสะดุดได้นะครับ สะดุดได้เวลาเปิดแอร์นะครับ แต่ปิดแอร์นี่เอาไม่สะดุดเลยนะ ปิดแอร์ไม่สะดุดนะครับ คอยบางทีมันเสีย มันมันเริ่มไฟมันเริ่มรั่ว เริ่มกระโดดนะครับ มันก็เป็นไปได้หลายๆอย่างนะครับ ลองวิเคราะห์งานกันดู โอเค เก็บไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม